นิ่มๆ แล้วครับตัวนี้ นี่ของแท้เลย สุดยอดครับ ฮึบ เนื้อเปื่อยๆ ครับ นี่
สุดยอด ต้องมากินข้าวเจ้า
เออ โอ้ย มันเสียงผู้ใด กูบอกไปทงแล้ว ออกไปทงเลย เขาว่างูเหลือมหลายเด้ แม่ง ทำอะไรกินครับวันนี้ ฮะ
อีกนะ อัน สงสัยนึกว่าจะ ไม่รู้ทำอะไรกินเนี่ย เดี๋ยวมาก่อนนะ
ไม่รู้ โอ้โห ไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย
ให้เจียวมาก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ มีเธอครับ
มีคักๆ เนี่ยตัวนี้จี
โอ้
ไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี พริกไทยเม็ดครับ กลิ่นหอมครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมกันครับ เสี้ยครับ หัวเสี้ยครับ นี่ครับ โอเคครับ ตำให้ละเอียด เป็นไงทางพี่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
โอ้ ดีครับ
ใกล้แล้ว
ไก่กำลังเรียบร้อยครับ อีสานบ้านเฮาสิแหละครับ ยามค่ำยามแลงครับผม มันเป็นอาหารของคนเหมือนเดิมครับ เอา ปรุงเรียบร้อย อ่ะ โอ้ เชฟไปแน่นอนแต่ว่า แก่ไปเชฟอ่ะ ฮะ แก่ไป ว่าถึงฮะ
อ่ะ หาเจ้าพริกผมมา ไว้จะกินมาเพียงอ่ะ ไม่ใช่ปะ
ได้พี่น้องเนี่ย เอา มันหนักอารมณ์
เป็นไง อันกำลังเฮ็ดไก่อยู่เด้อครับ กำลังนี่นะ ไก่ผมกำลังเฮ็ดครับ เฮ็ดกันนะเครื่อง ผมเฮ็ดผู้เดียว มื้อนี้สองตัวแล้วครับ มื้อนี้สองตัวเลย ไก่สองตัวแล้วมื้อนี้
เออ เอาเฮ็ดไปได้กินดิบเด้อ
เลย
เอากินดิบพี่น้องมึงเนี่ย นี่กินดิบครับเนี่ย
ไม่
เออ
ไก่น่ะกินดิบ
ไก่ดี
พวกไก่น่ะกินดิบ
ได้กินไก่ดิบไปนะครับ นี่ โอ้ย กำลังดำเนินการอยู่ เชฟมือสังหาร ลมโชยครับ
สองตัวแล้วครับ มันได้สองตัวแล้ว เนี่ย ตัวที่สองอ่ะ
เอาถอย มันจะบ่แล้ว เอาดิ โอ้โห แบบหมูใต้น้ำไหม เฮ้ย เว้ย เพราะว่าเครื่องมันสิเข้ากันกลมกล่อมเลย ไปสูตรอูซะ ไก่มูน ไก่เฒ่า เดี๋ยวเฮ็ดเอง หม้อเลย
ไม่หม้อหนึ่งเขาเลย
ไม่หม้อหนึ่งเขาปะ เดี๋ยวมีอยู่เฮียน ไก่ ของแซ่บอีสานครับ กินยามแลง มันแลงครับนี่ครับ เมนูอาหาร ทีมงานนักล่าแห่งแดนปลาแดกครับ นี่เครื่องตำแล้วครับ เห็นไหมครับ เครื่องกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ลงไปเลยครับ น้ำปลาครับ ใส่ของแซ่บอีแปรเค็มครับพี่น้อง
บ่ใส่
ผงชูรสครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยครับ นิดหน่อยครับ ใบกูดครับ ใส่หินหอมครับผม โอเค มื้อนี้เขาก็ขยำให้เข้ากันครับ ว่ามันนัวบ่แม่นตัวนี้ ให้ตอน เอาละครับ หมูไก่ใต้น้ำครับ สูตรดั้งเดิมครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ เติมน้ำหน่อยนึงครับ น้ำนี่ ได้น้ำสมุนไพรครับนี่ ที่ว่าตำเครื่องนะครับ ที่เป็นครกนะครับ ผมจะบ่ทิ้งนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ฟิวลงไปครับบัดนี้ ปิดฝาครับทีนี้
นั่งดู
เออ
ฮะ พี่ลึก
นั่ง
พี่ลึก นั่งดู นั่งดู นั่งดูมันเสีย
นั่งดูมันคาวดิ
บ่ นั่งดูมันเสีย โอ้ นั่งดูมันเสีย
เออ เอา
นั่งดูมันเสีย
เรียบร้อยครับ รอเดือด รอสุก รอกินครับทีนี้ เรียบร้อยครับ นี่ก็หม้อเฮาครับ บรรยากาศอีสานครับ รอที่สายฝน เป็นไง คาวบ่
คาว
คาวดิ เออ เอา
บ่ มันนั่งโดน
อันนี้น้ำสามแล้วครับ ผมเก็บนี่ก่อน นี่ครับ เบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง ป้องปาย โอ้ ของแท้ ด้วย ด้วย เปื่อยแล้วครับ ทีนี้ผมจะใส่ร่อนลงไปเพื่อให้มันมีร่อนผ่าให้มันกินนิ่มๆ นะครับ ใส่ร่อนนะครับพี่น้อง วุ้นเส้นตราสายฝนครับ กะทิ ผักชี ผักกะเพราครับ พี่น้อง สุดยอดครับ ฮึบ แบ่งก่อนไป
มาเนี่ย
แบ่งก่อนไป เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย ผู้เฒ่าแล้ว ก่อนแล้วบ่ นี่น้อยกว่า นี่ครับ ของแซ่บอีสานครับ มีวุ้นเส้นนิดหน่อยครับ นี่ บ่มีแต่ไก่ครับ ใส่วุ้นเส้นด้วย หอมๆ ครับ มาพี่น้องมา วันนี้มา
ไก่โต้ง ไก่โต้ง ไก่โต้ง
เอาพี่เพิ่นมานั่ง
ยำได้บ่เนาะ เจ้านาย
เออ เอาได้บ่กินได้ก็กินเลย
กินได้เด้อ
เออ ชิมเบิ่ง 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 เปื่อยคักอยู่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งหา บัดนี้พี่น้อง เอาไว้ผมทักทายพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด้อ ผมกำลังปิดน้ำเย็นอยู่นะ ปิดน้ำเย็นมา มาเลยครับ มาเลย
เออ
นึ่งไข่ครับ นึ่งไข่
ไปสามน้ำนี่ สามน้ำ
นึ่งไข่ครับ นึ่งไข่
เต็มหมดเลย
สาธุครับ นึ่งไข่นะครับเด้อ มา เอา มากินนำกันนะ เดี๋ยวมากินนำกัน มากินนำกันนะครับเด้อ นึ่งไข่
เปื่อยอยู่
มา มา เข้ามา
บ่อาบน้ำหรอ
เอ้า มาเจ้าละ
เออ
เอามาสิ
เอาไว้กินเที่ยงว่าหั่นแหละ
กำลังแซ่บ กำลังแซ่บ
เอา จัดเลย
ทำมาเดียว
เต็มอย่างนี้
นั่นน่ะ
มือไม่หรอก เด้ เฝ้าตักไปเฮ็ดจังได๋
สองคนเลย
ตาเป็นหาไป
เอาไปเลย
นี่เส้น
เขาเว้นคน
ไอ้หมูไปใส่น่ะ
ปวดหัวเลย
ไปกลัวไปนอนหน้า
ไปเว้นแล้ว
เหนียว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 
กำลังสิอาบน้ำเด้ว่า
เหนียวดี นุ่มๆ เหนียวเหนียว
โอ้ย เอาไปใส่บ่ได้ นี่น่ะ
เดี๋ยว
นี่นี่เอาไปใส่บ่ได้ มันเอาบ่ได้
นอน
นี่ครับ
นุ่มบ่ายเวียนดีเลย
ไปน้องก้นเลยนี่
จากพ่อแม่มา พบพาคงไม่รู้จัก แล้วผมเอาดอกหมู
ยังมีอีก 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 ยังมีอีก
พี่ พี่
ดารานักแสดงบ่
เดี๋ยว
ลงน้ำเหรอ
เดี๋ยวตัวเขาเบานะ ไปได้
เออ เห็นละ
งูสิงไหม งูเห่าจะได้อยู่แต่เขาได้อยู่
โอ้ย กินได้บ่
ได้อยู่งูเห่า
เฮ็ดแบบใด เมนูใด
โอ้ย งูเห่ามันบ่
เจ้าเฮ็ดหยังกินเอา
งูเห่าบ่ใช่ปัญหา เอาปี เอาปีออก เดี๋ยวมันใส่ดอก โอ้
ตักของใส่ให้เลย
เอาข้าวให้หน่อย
เนี่ยบ่
แซ่บบ่
สุดยอดเลยครับ เปื่อย
คัก คือเฮ็ดแซ่บคักแซ่บแน่แท้ว่า บ้าน
ตอนนี้ก็เลย
เฮ็ดหมูก็แซ่บ เฮ็ดไก่ก็แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยขนาดเนี้ย
ครับ เป็นอาหารอีสาน
ผู้ใดบ่ได้กิน บ่ฮู้จักว่ามันสิแซ่บดอกเนี่ย
ครับ
คันได้กินแล้วแล้ว โอ้โห บ่ต้องห่วง
ครับ
บ่ต้องพูดถึงแม่นบ่ครับ
เอาละ พอแล้ว มาเด้อ ไผสิกิน
กินไง เปื่อยพร้อม
เออ ไงเปื่อยพร้อม แซ่บอีหลี
อันว่า ตัวนี้
เรื่องอูแบบหนูก็ได้
ตัวนี้ ว่า
ดูแลบ่ทั่วถึง
เออ ต้องเป็นสองขา
ต้องเป็นสองขา โอ้ย
เออ
ดูแลบ่ทั่วถึง
ไปรวม
อ่ะ
บ้าน
โอ้ เจ็บขาเหล็ก มองหันมองนี้เนาะ
ไปปล้นเขาสิ ไปปล้นเขาหลาย
เออ เอาให้เนี่ย กิน เอามัมมัม
โอ้ย หมดสัตว์
เอาไต ไต ไต ไต
ไตแบบไหน
ไต ไต
เออ นั่นดิ
อันนี้อันใช่ไหม
พี่ตุน เอา มีแต่คนมาดูแลแถมมื้อนี้ ผู้ใดก็ดูแลผู้เดียว โอ้ กินหลาย กินหลาย
เฮ้ย
มาบอก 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 มาสิใส่วะ
มันแก่บ่
ไหน
เอาก็
เบ็ดเฮ็ดแล้วไปเบ็ด
ไป ไป ไป
เบ็ดเฮ็ดแล้วไปเบ็ด
หลายกว่าตลาดเนี่ย
เอาครับ นี่ก็กินแซ่บแล้ว ผมกับบ่าวเขียว น้องหัวหน้าผมช่วยสิลาพี่น้องก่อนครับ มื้ออื่นมื้อหลังพ้อกันใหม่ครับ แล้วมื้อนี้ก็สิจะพ้อในทุ่งนาทุ่งหยัง หาหนูหาหยังไง นี่คือทีมงานนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องก่อน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่
ผมเป็นเจ้าของครับ
ใช่เบ็ดอยู่
ครับ